สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หมูตุ๋นขนุนหนังเราจะพาไปร้านกาแฟนะคะ ชื่อว่าร้านกาแฟ stay with you cafe นะคะ อยู่เส้นแถวบางพลัดนะคะ ก็วันนี้เราเอาคันเล็กมาเนาะสะดวกต่อการเดินทาง เพราะว่าไม่รู้ไม่แน่ใจว่าแถวนั้นที่จอดรถจะมีให้เราหรือเปล่าเราก็เลยเอาคันเล็กมา สะดวกกับการเดินทางแล้วก็จอดรถตรงไหนก็ได้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าที่นั่นเขามีอะไร กันถึงต้องไปดู โอเค อันนี้เราว่าเส้นปิ่นเกล้านะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก รอรวง คุณผู้ชายมา <laughs> รอลวงมานะคะ คือเราเป็นติ่งของซีรีส์จีนท่านหนึ่ง แล้วทีนี้ได้ลงทะเบียนไว้ ก็เลยมาร่วมงานนิดนึงนะ แล้วก็เลยถือโอกาสได้ทำคลิป ไว้ให้ทุกคนได้ดูว่ามันเป็นยังไงอะไร ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู การเดินทางแล้วก็สถานที่ที่เขาจัดกันเลยดีกว่า เขาบอกว่าร้านอยู่แถว MRT สิรินธรนะคะ เดี๋ยวเราก็ดูว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย เพราะว่าก็ไม่เคยมาเหมือนกัน เราเจอแล้วร้านเมื่อกี้หลงวนไป5 นาที เดี๋ยวจอดรถเขาบอกจอดรถข้างหน้าได้เลย
นี่เราก็มาถึงที่ร้านกันแล้วนะคะ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยว่ามีอะไรตื่นเต้นมั่ง นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ที่ stay with you cafe นะคะ คืองานกิจกรรมนี้จัดขึ้นเป็นเพจของ deng lun Family Thailand นะคะ ที่เขาได้ ประสานงานจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะคะ เราก็เลยมาร่วมกิจกรรมกับเขาหน่อยนะคะ คือเราชอบอะไรอย่างเงี้ย ด้วยบรรยากาศแล้วก็เรียบง่ายนะคะ มีภาพ ศิลปินที่เราชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยเยอะ แล้วบรรยากาศการจัดก็ ถือว่าดีระดับหนึ่งเลยทีเดียว ก็สวยดีค่ะ รู้สึกตื่นตาตื่นใจดีเหมือนกัน อันนี้เราไปชั้น2กันเลยนะคะ ไปดูชั้น2กัน เขามี2ชั้นเนาะ มีชั้นล่างกับชั้นบน อันนี้ก็คือชั้นบนเราขึ้นไปดูกัน ก็มีรูปตลอด ทั้งร้านเลยนะคะ สวยมาก ดูดีอะ เท่ ผู้ชายอะไร <laughs> ขึ้นมาก็จะมี fanclub บางส่วนนะคะ ก็มางานนี้เขาจัดขึ้น 4 วันก็คือ 21 22 23 24 นะคะ ก็คือเราก็ได้มาร่วมคือลงทะเบียนไปกับทางเพจ ของเขา แล้วก็เลยมาร่วม มีของให้ด้วยนะคะ ที่ระลึก ของงานด้วย บรรยากาศถือว่าดีมากค่ะ กาแฟก็อร่อยดีใช้ได้เลย ไว้ก็มีโอกาสก็แวะมากันนะคะ นี่อันนี้ผู้พามา ล่อลวงมาค่ะ เราก็มาชมบรรยากาศชั้นบนวนดูรอบๆไปนะคะ นี่ ถือว่าคุ้มค่าค่ะมา ใช้ได้เลยทีเดียว ชอบชอบชอบ มีมุมถ่ายรูปเยอะเลยนะทุกคน ก็มาถ่ายรูปกันได้ สวยดีอาหารใช้ได้ การจัด Meeting มี accessory เยอะดีค่ะ ให้ถ่ายรูปเนอะสวยงามสำหรับคนชอบถ่ายรูปนะ มาได้ค่ะ เขาจะจัดงานบ่อยมากเหมือนกันนะคะ สำหรับ fanclub ที่มาที่ชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย เราก็ดูบรรยากาศซ้ำๆไปหน่อยนะ คือก็ถ่ายแบบเรียวๆนะคะ ตามสไตล์ช่องของเราอยู่แล้ว <laughs> ดูกันเพลินๆไปเลยค่ะทุกคน ส่วนถ้าใครสนใจจะมาหรืออยากจะถ่ายรูปอะไรเงี้ย คือลองโทรมาเช็คกับทางร้านนะคะ ว่ารอบนี้จัดงานของศิลปินคนไหน ที่เราชื่นชอบหรือเปล่าหรืออะไรยังไงลองสอบถามเช็คที่ร้านได้นะคะ Stay with you cafe ค่ะ พอดี deng lun เป็นขวัญใจของตุ๊กกี้เองนะคะ ก็เลยต้องมาร่วมกิจกรรม ไม่ได้เลย ขาดไม่ได้ต้องมาจ้า คือเป็นช่วงเขาจัดกิจกรรมก็คือเป็นวันเกิดของ deng lun นะคะ คือวันที่ 21 เดือน 10 นั่นเอง เขาก็เลยจัดงานในช่วงนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราลงไปดูบรรยากาศข้างล่างกันนะ จัดดูดีมากค่ะ อันนี้ชื่นชมชื่นชอบ บอกเลย อันนี้คือบรรยากาศด้านล่างนะคะ ก็มีด้านหลังก็เป็นโซนนั่งกลางแจ้งนิดนึงนะคะ ช่วงกลางวันก็จะมีแดดเยอะหน่อยแต่แสงสวยในการถ่ายรูปนะคะ ก็คือร้อนหน่อยแต่ว่าได้แสงที่ดีสวยงามจัดพื้นที่ดีมากค่ะ มีมุมเยอะมาก คนชอบถ่ายรูปต้องมาบอกเลย ต้องมาให้ได้นะคะ อันนี้ก็คือรูป deng lun ตอนสมัยเด็กๆเนาะ เขาก็มีจัดให้ดูด้วย อันนี้ก็คือของที่ระลึกที่เขาได้จัดเตรียมไว้ให้ที่เราได้ลงทะเบียนไปนั่นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถ้าเกิดใครอยากติดตามก็ไปที่เพจได้นะคะ deng lun family thailand นะคะทุกคนไปกดติดตามไว้ได้นะจ๊ะ ส่วนใครสนใจจะมาที่ร้านก็โทรติดต่อสอบถามทางร้านได้นะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะทุกคน